สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับก็สำหรับมื้อนี้ก็บ่าวโชคก็มาสวนในช่วงเช้านะครับก็มา ให้น้ำผักคือเก่านะครับพี่น้องครับก็สำหรับสั้นว่างนะครับบ่าวโชคก็จะใส่อิฐบล็อกว่างนะครับแล้วก็ใส่ ไม้ไผ่นะครับก็จะไปหามาอีกนะครับไม้ไผ่ยาวๆนะครับพี่น้องว่างสามสามลำนะครับ ว่างยาวเลยพี่น้อง จากนั้นก็ผ้าไม้ไผ่นะครับแล้วก็ ยืดจังสี่นะครับพี่น้อง เฉียงเฉียงน้อยนึงพี่น้องก็ ก็จะเฮ็ดในขั้นตอนต่อไปนะครับแต่ว่าสำหรับมื้อนี้ก็ แต่ว่ามื้อนี้ก็บ่าวโชคก็มีธุระหลายอย่างนะครับก็นี่ก็จะไปส่งหอมให้ พี่น้องเฮานะครับที่เพิ่นสั่งมานะครับ ก็เป็นพันธุ์หัวหอมนะครับพี่น้อง อันนี้ครับ ก็เป็นพันธุ์หัวหอม อ่าไต้หวันนะครับพี่น้องก็ ติดตามรับชมไปเรื่อยๆพี่น้อง ขอบคุณหลายๆครับสำหรับกำลังใจนะครับ ครับการลงทุนพี่น้องยังก็ได้ซื้อเอาครับบ่มีครับผม อ่านี่มีดตัดเลย อ่าแกอ่ะโอเคมาบัดนี้
เอาลงไง
เอานี่แล้ว ลงทางไหนไง เอาลงทางนี้ก็ได้ฮะ ทางนี้ละ ครับก็เดี๋ยวจะได้เฮ็ดเป็นตัวอย่างจากอันหนึงพี่น้องลองมึงครับมื้อนี้ เฮ็ดสั้นบ้างครับพี่น้องมื้อนี้ อ่าโอเคเรียบร้อยครับ อ่ะอิฐบล็อก <laughs> เหลืออิฐบล็อกครับผม
เอาลงไงอีกอ่ะ
อิฐกับลงนี้ละ ไปลงเรือนเลย ไปที่ละซี อ่าครับผม อันนี้ก็ ว่างแถวละหา ครับแถวหนึ่งก็ใส่ประมาณหาก้อนพี่น้อง เบิดแล้วแมันบ่ อ่าโอเค ครับเตรียมเฮ็ดสั้นพี่น้อง เฮ็ดไปทีละขั้นตอนพี่น้อง ใส่เวลาหลายมือนะครับกว่าจะแล้วครับผม อาจจะหลายมืออยู่ครับ โอเคครับ ครับมื้อนี้ก็โอปอมานำครับผมก็มาเล่นครับผม สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
อ่าครับผมสวัสดีครับ นี่ก็เป็นไอ้อุ่มนะครับเป็นลูกไส้ของสาวเหมียวนะครับน้องสาว
สวัสดีครับผม
อ่าน้องสาวสาวเขียวนะครับ เวลายกขึ้นเลยล่ะ เอา อ่าครับผม <coughs> ยกพูดยกพูด
ยกไป
อ่ายกยกเข้าไปเห็นเชือก ให้มันเลื่อยเชือกไป ยกเลยยกเลย ยกให้เลื่อยเชือกไปอ่านั่นแหละ จับไปเด้อจับไว้ อ่าลาจับไปเด้อ
บ่ตรงกัน
อ่าบ่เป็นหยัง อ่ะโอเคครับจับประมาณนี้แหละครับพี่น้อง เอาเนาะ ตรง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 จับดีๆอ่าเอาละเด้อ จับไว้จับไว้ อ่าโอเคพี่น้อง ดึงมาดึงมาพี่เลยเลยมาเออนั่น โอเค ครับก็ผ้าไม้ไผ่พี่น้องหลังจากที่เฮ็ดว่างสั้นเรียบร้อยแล้วนะครับ กับผ้าไม้ไผ่ครับผม เดี๋ยวเดี๋ยว ต่อทั้งในน้ำ ต่อทั้งในพร้อม เอาละ แก้ว อ่านี่ครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็เฮ็ดสั้นเรียบร้อยแล้วนะครับ พี่น้อง นี่ครับ สั้นก็จะประมาณนี้ครับโอ้มีอย่างไรพอเนาะเนี่ยเนาะ
มีส้มกับมันแก้ว
อ่าสมกับมันแก้วเอาอีดาไปห้อยไว้กระท่อมเด้อห้อยไว้นี่ก็ได้บ่เป็นหยัง ตามใจหาหม่องห้อยเลย อ่านี่ครับพี่น้อง ตัวนี้จะเป็นสั้นว่างนะครับเดี๋ยวผมก็จะทำการตอกไม้ขึ้นไปนะครับเป็นตัวพิงนะครับพี่น้อง ก็จะเฮ็ดไปเรื่อยๆแล้วครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็พาไม้ไผ่ไปแล้วนะครับ ครับการนั่งพักก่อนพี่น้อง ตอนนี้ก็สี่โมงแลงนะครับพี่น้อง ก็เตรียมของอุปกรณ์ต่างๆก็ คิดว่าบ่ได้เฮ็ดนะครับมื้อนี้แต่ว่าก็ได้งานอยู่ครับได้อยู่หน่อยนึงอยู่ นะครับโอปอเอามันมาให้กินพี่น้อง นะครับ กินน้ำกันพี่น้อง โอปอกับไอายเล่นน้ำครับ เมืองนองเด้อเมืองนองเด้อ ครับพี่น้องกินน้ำกันพี่น้องแซ่บๆครับ มือนึงกันเร็วเด้อพี่น้องเด้อแต่ละมือ เพิ่แป๊บเดียวก็ค่ำแล้วครับ ครับกินสมครับพี่น้องครับ ก็ใช้ได้ครับรสชาติ กินน้ำกันครับ ครับก็เดี๋ยวจะตีไม้นะครับบัดนี้ครับติดตามเราชมพี่น้อง อันนี้ครับก็จะเฮ็ดแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อนี่ครับ ครับก็จะประมาณนี้ครับ ครับตัวล่างนี่คือให้เพื่อนเลื่อนได้นะครับเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาได้ ประมาณนี้ครับ อันนี้ครับพี่น้อง ถ้าบ่วัดกับก้าวก็ได้พี่น้อง อ่านี่ครับ อ่านะครับเรียบร้อยครับสอง ครับก็จะประมาณนี้ครับ ถ้าตอกสุดแล้วก็จะจะงามเลยนะครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ตอกไปสี่อันแล้วนะครับ อ่านี่ครับก้อนเห็ดก็จะว่างนี่พี่น้อง ว่างนี่ครับ แล้วก็ขึ้นไปเรื่อยๆพี่น้อง อ่าครับพี่น้องเรียบร้อยครับก็ตะปูเบิดนะครับพี่น้อง พอดีตรงใส่ตะปูสองนะครับพี่น้องก็ ประมาณนี้ครับสำหรับโรงเห็ดนะครับ ก็จะเอาว่างมองนี้ละพี่น้อง ว่างขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้ก็ยับได้พี่น้องยับได้ ขยับตามก้อนเห็ดนะครับ ถ้าถ้าที่ประมาณนี้นะครับประมาณสิบ สิบเส้นสิบเอ็ดเส้นนี่บ่มีปัญหาครับเลี้ยงจะได้ก็ เลี้ยงจะได้ก็ได้นะครับพี่น้องเลี้ยงขึ้นไปเลยครับบ่มีลม ครับแข็งแรงครับพี่น้อง แข็งแรงครับครับกับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆครับที่ติดตามรับชมบ่าวโชคนะครับวันนี้ก็เตรียมอุปกรณ์ต่างๆนะครับแล้วก็ได้มาเฮ็ดทดลองเฮ็ดแถวหนึ่งก่อนนะครับพี่น้องก็ถือว่า เฮ็ดบ่ยากนะครับ ถ้ามี ถ้าได้ผ้าไม้ไว้นะครับก็เฮ็ดประมาณนี้ครับก็ถือว่าเร็วนะครับ นี่ก็ได้ประมาณเมตรเมตรกว่านะครับ เดี๋ยววัดเมืองไม้พี่น้อง ก็เมตรหนึ่ง ก็ใส่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ สิบสี่โตพี่น้อง ก็ถือว่าผมตอกแบบทีๆนะครับ แบบทีๆไปเลยพี่น้องเวลาว่างจะได้บ่มีปัญหานะครับ อันนี้ครับประมาณนี้ครับพี่น้องครับ จากคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆครับที่ติดตามรับชมบ่าวโชคนะครับก็เอาไว้พอกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะกะมืออื่นก็ จะไม่เฮ็ดต่อนะครับต่อไปเรื่อยๆครับเพราะว่าช่วงนี้เขากำลัง ล่อเชื้อเห็ดแล้วก็ เอามาอัดก่อนนะครับกลัวจะส่งมากครับตัวนี้ผมก็แล้วพอดีนะครับบ่เกินหนึ่งอาทิตย์นะครับก็คือแล้วนะครับพี่น้อง ครับขอบคุณหลายๆครับไปพอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับสวัสดีครับ